สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆกัน ทางช่องของเรามีเพลงมาฝากให้คุณผู้ดูฟัง และช่วยสนับสนุนพวกเราผ่านบทเพลงในตอนจบ ถ้าชื่นชอบช่องของเรายังไงฝากด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นไปฟังเนื้อหาสาระกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของปตทสผกันนะครับ บริษัทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของไทยเรานี่เอง คือเรามีข้อมูลผลประกอบการปี 2568 ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย ซึ่งตัวเลขเยอะมาก แต่เป้าหมายเราวันนี้คือการสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญเอามาดู ว่าจริง ๆ แล้วปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น และที่สำคัญกว่านั้น แผนลงทุนอีก 5 ปีข้างหน้าที่บอกว่ามูลค่ากว่า 30,000 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ย มันจะพาปตทสผไปทางไหนกันแน่
ใช่เลยค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลชุดนี้นี่มันเหมือนกับการ เหมือนการตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัทพลังงานของประเทศเราเลย มันบอกอะไรได้เยอะมากทั้งเรื่องความมั่นคงทางพลังงานของไทย แล้วก็กลยุทธ์ของบริษัทใหญ่ ๆ ในการรับมือกับตลาดโลกที่แบบผันผวนตลอดเวลาเลยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เปิดมาที่ภาพรวมปี 2568 ก่อนเลย มันมีเรื่องที่น่าสนใจมากซ่อนอยู่ คือเป็นปีที่ปตทสผเขาสร้างสถิติใหม่เลยนะ ขายได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่กำไรกลับลดลงไปถึง 80%เอ๊ะมันดูขัดขัดๆกันนะครับ ขายของได้เยอะขึ้น แต่เงินในกระเป๋าน้อยลง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของธุรกิจนี้เลย มันซับซ้อนตรงนี้ มันสะท้อนเลยว่าการทำงานหนักอย่างเดียวอาจจะไม่พอ เพราะมันมีปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อยู่ ถ้าเรามาดูฝั่งที่เขาทำได้ดีก่อนนะคะ ก็คือปริมาณการขายทำสถิติสูงสุดใหม่ หรือที่เรียกว่า Record High ที่ 501,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เพิ่มขึ้น 4%จากปีก่อนหน้าเลย
ซึ่งให้การเพิ่มขึ้น 4%นี่ในสเกลระดับนี้ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ และอะไรเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เขาทำได้ขนาดนี้ครับ
ตัวเอกของงานนี้เลยก็คือโครงการ G161 ค่ะ
อ๋อ แหล่งเอราวัณเดิม
ใช่ค่ะ ที่ปตทสผสามารถรักษาระดับการผลิตก๊าซที่ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ได้ต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลย ซึ่งอันเนี้ยถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญมาก ๆ เพราะมันไม่ได้แค่ดันยอดขายอย่างเดียว แต่มันส่งผลต่อความมั่นคงในการผลิตไฟฟ้าของบ้านเราโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มการผลิตของโครงการอาทิตย์เข้ามาช่วยเสริมด้วย
โอเคครับ ชัดเจนว่าฝั่งปริมาณการผลิตนี่คือทำได้ดีมาก สอบผ่านฉลุย แต่พอมาดูบรรทัดสุดท้ายกำไรสุทธิลดลง 18%เหลือ 1,830 ล้านเหรียญ มันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า โมเดลธุรกิจที่ต้องพึ่งพาราคาตลาดโลกขนาดนี้ มันมีความเปราะบางซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ สาเหตุหลักที่กำไรลดลงก็อย่างที่หลายคนเดาคือ ราคาขายเฉลี่ยมันลดลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ดิ่งลงไปตั้ง 13%ในปีที่แล้ว แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ และเป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีของปตทสผอยู่ตรงนี้ค่ะ คือถ้าเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลนะคะ จะเห็นว่าถึงราคาน้ำมันดิบจะลงไป 13%แต่ราคาขายก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นสินค้าหลักของเขาเลยนะ กลับลดลงไปแค่ 1%เท่านั้นเอง
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือปัจจัยสำคัญที่ช่วยพยุงผลประกอบการเอาไว้ ไม่ให้มันทรุดหนักไปกว่านี้ มันก็แสดงให้เห็นว่าโครงสร้างรายได้ที่พึ่งพิงก๊าซเป็นหลักเนี่ย มีความมั่นคงกว่าน้ำมันดิบล้วนๆ
แสดงว่าแค่ราคาน้ำมันขยับขึ้นลงวันละเหรียญนี่ มีผลกับกำไรของบริษัทเป็นหลักพันล้านบาทเลยนะเนี่ย ในข้อมูลก็บอกด้วยว่าทุกๆ 1 เหรียญที่ราคาน้ำมันเปลี่ยนไป จะกระทบกำไรประมาณ 30 กว่าล้านเหรียญเลย
ใช่ค่ะ มันคือความเสี่ยงที่เขาต้องบริหารจัดการอยู่ตลอดเวลา แล้วพอพูดถึงการมองไปข้างหน้า อีกตัวเลขที่สำคัญมาก ๆ ก็คือปริมาณสำรองหรือ Reserve Life ในรายงานระบุว่าตอนนี้อยู่ที่ 6.9 ปีสำหรับประเภท 1P แล้วก็มากกว่า 10 ปีสำหรับประเภท 2P ค่ะ
คำว่า 1P กับ 2P นี่มันต่างกันยังไงครับ ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ คิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวเลข 6.9 ปีของ 1P หรือ Proven Reserves เนี่ย คือสิ่งที่บริษัทแทบจะการันตีได้ 90%เลยว่า เป็นปริมาณสำรองที่ขุดขึ้นมาขายได้แน่ ๆ ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ระดับราคาในปัจจุบัน ส่วนตัวเลข 2P ที่บอกว่ามากกว่า 10 ปี คือ Proven and Probable Reserves อันนี้คือภาพที่มองโลกในแง่ดีขึ้นมาหน่อย คือมีความมั่นใจที่ 50%ว่าน่าจะมีเท่านี้ ซึ่งถ้าอนาคตเทคโนโลยีดีขึ้น หรือราคาน้ำมันสูงขึ้นจนคุ้มทุน ปริมาณ 2P บางส่วนก็อาจจะถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น 1P ได้ค่ะ มันเป็นตัวชี้วัดความมั่นคงในระยะยาวของบริษัท
ชัดเจนเลยครับ เหมือนมีเงินสดในมือกับเงินที่คาดว่าจะได้ในอนาคต ทีนี้พอเราเห็นภาพปีที่ผ่านมาแล้ว มาดูเรื่องอนาคตที่น่าตื่นเต้นกว่ากันบ้าง แผนลงทุน 5 ปี 3.3 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ โอ้โห เงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ เขาจะเอาไปทำอะไรบ้างครับ
และนี่คือส่วนที่บอกกลยุทธ์ของบริษัทได้ดีที่สุดเลยค่ะ วิธีที่เขาจัดสรรเงินก้อนมหึมานี้มันน่าสนใจมาก ถ้ามองภาพรวมนะคะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า barbell strategy หรือกลยุทธ์บาร์เบลสองข้าง แต่ตรงกลางคานจะเล็กๆ ค่ะ กลยุทธ์ของปตทสผก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ คือเขาไม่เอางบไปกระจายทำอะไรกลางๆ ที่ไม่สุดสักทาง แต่เลือกทุ่มเงินไปที่สองฝั่งสุดขั้วแทน ฝั่งหนึ่งคือการลงทุนที่มั่นคงสุดๆ เหมือนตอกเสาเข็มในบ้าน กับอีกฝั่งคือการออกไปเสี่ยงเพื่อการเติบโตแบบก้าวกระโดด
น่าสนใจมากครับ แล้วเขาแบ่งสัดส่วนสองฝั่งนี้ยังไง
ตุ้มน้ำหนักข้างแรกที่ใหญ่กว่า คือ 64%ของงบทั้งหมด หรือประมาณ 2.1 หมื่นล้านเหรียญ นี่คือส่วนของการตั้งรับ หรือรักษาฐานที่มั่น เขาจะใช้เงินก้อนนี้เพื่อรักษาระดับการผลิตจากแหล่งสำคัญในประเทศ ทั้งในอ่าวไทย พื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย แล้วก็การนำเข้าก๊าซจากเมียนมา เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานให้ประเทศเป็นหลัก
เป็นส่วนที่การันตีกระแสเงินสดที่แน่นอน
ถูกต้องค่ะ
ส่วนอีก
36%ที่เหลือ หรือประมาณ 1.2 หมื่นล้านเหรียญ ก็คือตุ้มน้ำหนักอีกข้างสำหรับการรุก เพื่อหาการเติบโตใหม่ๆ ในต่างประเทศ โดยเฉพาะในตะวันออกกลางกับแอลจีเรียสินะครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือฝั่งที่อาจจะเสี่ยงกว่า แต่ผลตอบแทนก็สูงกว่าเช่นกัน แล้วก็มีโครงการที่เป็นเรือธงอยู่หลายตัวเลย อย่างที่มาเลเซียจะเป็นการพัฒนาแหล่งก๊าซที่ค้นพบแล้วให้เกิดประโยชน์เชิงพาณิชย์ หรือที่เรียกว่า Greenfield
คำว่า Greenfield ในวงการนี้หมายความว่ายังไงครับ
มันก็เหมือนการซื้อที่ดินเปล่าที่เรารู้ว่ามีของดีอยู่ข้างใต้อะนะคะ คือรู้ว่ามีศักยภาพ แต่ต้องลงทุนสร้างทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์ ทั้งแท่นขุดเจาะ ท่อส่งก๊าซ ระบบต่างๆ ซึ่งใช้เงินและเวลามหาศาล แต่ถ้าทำสำเร็จผลตอบแทนก็จะสูงตามไปด้วย นอกจากนี้ก็มีที่แอลจีเรียที่มีแผนจะเพิ่มกำลังการผลิตในโครงการ Hassi Berkine Phase 2 จากปัจจุบัน 17,000 บาร์เรลต่อวัน ให้กลายเป็น 30,000 แล้วก็อาจจะถึง 60,000 บาร์เรลต่อวันในอนาคต
แล้วโครงการที่หลายคนจับตาอย่างโมซัมบิกแคเรียวันที่เป็นโครงการ LNG ขนาดใหญ่แล้วครับ ที่เคยหยุดไป ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ข้อมูลล่าสุดคือโครงการนี้กลับมาเดินหน้าต่อแล้วค่ะ และตั้งเป้าจะส่งมอบสินค้าล็อตแรกได้ในปี 2571 ซึ่งการกลับมาของโครงการนี้ถือเป็นเหมือนการปลุกยักษ์หลับในพอร์ตของปตทสผเลย เพราะมีศักยภาพการเติบโตสูงมาก แล้วก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงของบริษัทไปยังภูมิภาคใหม่ ๆ ด้วย
ฟังดูแล้วแผนทั้งหมดนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการคาดการณ์ตลาดโลกด้วยใช่ไหมครับ ในโลกที่ผันผวนขนาดนี้ ปตทสผเขามองทิศทางราคาน้ำมันในอนาคตยังไง
แน่นอนค่ะ กลยุทธ์บาร์เบลทั้งหมดจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อการคาดการณ์อนาคตมีความแม่นยำในระดับหนึ่งสำหรับปี 2569 ที่จะถึงนี้นะคะ บริษัทคาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบดูไบจะเคลื่อนไหวในกรอบ 60-70 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่งถือว่าเป็นมุมมองที่ค่อนข้างระมัดระวังค่ะ
ทำไมเขาถึงมองแบบนั้นล่ะครับ ทั้งๆที่มีความขัดแย้งทั่วโลกเต็มไปหมด ก็น่าจะทำให้ราคาสูงขึ้นใช่ไหมเหรอ
นั่นคือภาพของฝั่งที่มองว่าราคาจะขึ้นค่ะ แต่ถ้าเรามาดูฝั่งปัจจัยที่จะกดดันราคา มันก็มีน้ำหนักไม่น้อยเหมือนกัน ปัจจัยหลักคือการที่อุปทานหรือ supply มีแนวโน้มจะสูงกว่าอุปสงค์หรือ demand เล็กน้อย จากการเพิ่มกำลังการผลิตของทั้งกลุ่ม OPEC Plus และนอกกลุ่มด้วย บวกกับเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัว ส่วนราคา LNG ก็คาดว่าจะปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ 9-11 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU เพราะจะมีอุปทานใหม่ๆ เข้ามาในตลาดเยอะมากจากสหรัฐ แคนาดา แล้วก็กาตาร์ค่ะ
แต่ปัจจัยหนุนราคาอย่างความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ ทั้งรัสเซียยูเครนหรือสถานการณ์ในตะวันออกกลาง
ใช่ค่ะ และนั่นคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดที่ทำให้การคาดการณ์ทำได้ยากมาก แค่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่องแคบฮอร์มุส ราคาน้ำมันก็สามารถพุ่งทะลุ100เหรียญได้ภายในไม่กี่วันเลย นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงเฉพาะตัวที่ปตทสผต้องจับตาอย่างใกล้ชิด นั่นก็คือสถานการณ์ในเมียนมา
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ เพราะข้อมูลบอกว่ารายได้จากเมียนมาคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 8%ของปริมาณการขายทั้งหมดของบริษัท ซึ่งก็ไม่น้อยเลยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้มันน่ากังวลแค่ไหน
เป็นความเสี่ยงที่บริษัทตระหนักดีค่ะ ในข้อมูลก็มีการชี้แจงว่าพวกเขาดำเนินงานในเมียนมามากกว่า 30 ปีแล้วทำให้มีความเข้าใจในพื้นที่ แล้วก็มีแผนบริหารความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญคือการดำเนินงานส่วนใหญ่เป็นแท่นขุดเจาะที่อยู่กลางทะเล ซึ่งยังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความไม่สงบบนบก แต่แน่นอนค่ะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องติดตามอย่างไม่กระพริบตา
การที่ต้องรับมือกับความผันผวนของราคาโลก แถมยังมีแผนลงทุนอีก 3.3 หมื่นล้านเหรียญ คำถามสำคัญเลยคือ แล้วสถานะทางการเงินของบริษัทแข็งแกร่งพอที่จะรับมือกับทั้งหมดนี้ได้จริงหรือเปล่าครับ
นั่นเป็นคำถามที่นำเราไปสู่ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการตรวจสุขภาพทางการเงิน ซึ่งจากข้อมูลที่เห็นต้องบอกว่า แข็งแกร่งมากค่ะ
มีตัวเลขไหนที่โดดเด่นออกมาเป็นพิเศษไหมครับ
มีตัวเลขหนึ่งที่คิดว่ามันสรุปภาพได้ดีและจำง่ายมากคือ ในปีที่ผ่านมาที่ราคาพลังงานผันผวนเนี่ย ทุกๆ บาร์เรลที่ปตทสผขายได้ เขาสามารถสร้างกระแสเงินสดเข้ามาในบริษัทได้ถึง 28 เหรียญสหรัฐ ตัวเลขเนี้ยสะท้อนประสิทธิภาพในการทำกำไรและควบคุมต้นทุนได้ดีเยี่ยมมากค่ะ
โอ้โห 28 เหรียญต่อบาร์เรลเลยล่ะครับ นั่นหมายความว่าเขามีส่วนต่างหรือ margin ที่สูงมาก แล้วต้นทุนของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต้นทุนต่อหน่วยหรือ Unit Cost ในปี 2568 อยู่ที่ 31.42 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งก็ถือว่าแข่งขันได้ และเขายังตั้งเป้าจะลดให้เหลือประมาณ 30 ดอลลาร์ในปี 2569 ด้วยซ้ำ การมี cash margin สูงและต้นทุนต่ำแบบนี้แหละค่ะ คือเบาะรองรับชั้นดีที่ทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็ทำให้มีเงินสดเหลือเพียงพอสำหรับการลงทุนตามแผนบาร์เบลที่วางไว้ และการจ่ายเงินปันผลด้วย
พูดถึงเงินปันผลก็น่าสนใจไม่แพ้กัน บริษัทประกาศจ่ายปันผลสำหรับปี 2568 ที่ 8.75 บาทต่อหุ้น คิดเป็นอัตราการจ่ายเงินปันผลที่ 59%ของกำไรสุทธิ ซึ่งสูงกว่านโยบายขั้นต่ำของบริษัทที่ 30%อย่างต่อเนื่องเลย
เขามีความเชื่อมั่นในสถานะการเงินของบริษัท แล้วถ้าเราไปดูสถานะหนี้สิน อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนหรือ DE ratio ก็อยู่ที่เพียง 0.24 เท่า เทียบกับนโยบายของบริษัทเอง ที่ตั้งเพดานไว้ไม่เกิน 0.5 เท่า แสดงว่าเขามีหนี้น้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดบริษัท ยังมีช่องว่างให้กู้เงินเพิ่มได้อีกเยอะเลยค่ะ
โอเคครับ ภาพรวมทั้งหมดชัดเจนขึ้นมากเลย ไทยสรุปก็คือ ปตทสผผ่านปี 2568 มาด้วยภาพที่ขัดแย้งกัน คือสร้างสถิติใหม่ด้านปริมาณการขาย แต่กำไรกลับลดลงเพราะราคาน้ำมันโลก
ส่วนแผน 5 ปีข้างหน้า คือการใช้กลยุทธ์บาเบล ทุ่มงบมหาศาลเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการรักษาความมั่นคงในประเทศ กับการออกไปหาการเติบโตครั้งใหม่ในต่างแดน
ใช่ค่ะ เป็นภาพของการบริหารจัดการทั้งการป้องกันความเสี่ยงในปัจจุบัน และการวางเดิมพันเพื่ออนาคตไปพร้อมๆกัน แต่อยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดมากๆ ซึ่งซ่อนอยู่ในข้อมูลชุดนี้เหมือนกัน
ประเด็นไหนครับ น่าสนใจมากครับ
ในข้อมูลมีการระบุถึงโอกาสในการลงทุนสำรวจแหล่งปิโตรเลียมในพื้นที่น้ำลึกของทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เชื่อกันว่ามีศักยภาพสูงมาก แต่ยังไม่เคยมีการสำรวจอย่างจริงจังมากกว่าเลยในประวัติศาสตร์ของไทย และนี่คือคำถามทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ในขณะที่แผน 5 ปีข้างหน้าที่เราคุยกันไปทั้งหมด มันคือการต่อยอดจากสินทรัพย์ที่มีอยู่เป็นหลัก แต่ถ้าหากมีการเปิดสัมปทานแหล่งพลังงานขนาดใหญ่แห่งใหม่ในทะเลอันดามันขึ้นมาจริง ๆ มันจะสามารถเปลี่ยนเกมและเขียนบทใหม่ให้กับกลยุทธ์ระยะยาวของปตทสผไปจนถึงอนาคตความมั่นคงทางพลังงานของประเทศทั้งหมดได้อย่างไร
ต้องขอบคุณที่รับฟังกันจนจบเลยนะครับ ถ้าหากชื่นชอบวิดีโอของเรา ยังไงฝากคุณผู้ดูกดไลค์ พิมพ์หัวใจ และกดติดตามพวกเราไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา แล้วถ้าอยากฟังสรุปของหุ้นตัวไหน จะของไทยหรือหุ้นทุนต่างประเทศ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่าง ยังไงทีมงานจะจัดสรรให้นะครับ และฝากช่องทางสนับสนุนเราอีกช่องทาง คือบทเพลงในช่วงท้าย ยังไงฝากไว้ไปรับฟังกันเยอะๆนะครับ เพราะเราเชื่อว่าเพลงที่ดังคือเพลงที่ฟังทุกวัน คุณผู้ดูว่าจริงไหมครับ ถ้าอย่างนั้นไปฟังกันเลย
วันนี้แค่วันนี้ที่มีอยู่ในมือที่ยังรู้สึกถึงลมหายใจ ลมหายใจที่บอกว่าเรายังไม่สาย ไม่สายเกินไปจะเริ่มใหม่อีกครั้ง ไม่ต้องย้อนคืนไปแก้ไขเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานเป็นบทเรียนไม่ใช่โซ่ตรวน โซ่ตรวนจะหนักถ้าใจยังหวนหวนกลับไปเจ็บซ้ำคำเดิมอย่าทุกข์กับพรุ่งนี้ที่ยังไม่มา ยังไม่มาคือภาพที่ใจสร้างเติมเติมความกลัวจนใจเริ่มเกิน เกินความจริงที่มีตรงหน้าตรงหน้า มีเพียงลมหายใจ หายใจแล้วรู้ทันหัวใจตัวเองตัวเองที่พร้อมจะหยุดเร่งหยุดเร่ร่อนแล้วพักในตอนนี้แค่ตอนนี้แค่ลมหายใจนี้แค่ตอนนี้ก็พอแล้วจริงๆ ใจที่เคยวิ่งวนในวันเก่าๆจนฝุ่นจับในความทรงจำ จำภาพผิดพลาดแล้วซ้ำๆคำถามว่าทำไม แต่เมื่อรู้ว่าอดีตคือเรื่องราวที่จบไปแล้วจริงจริงจริงๆแล้วสิ่งที่ควรยึดไว้มีสิ่งเดียวสิ่งเดียวคือปัจจุบันวันนี้แค่วันนี้ที่มีอยู่ในมือที่ยังรู้สึกถึงลมหายใจไม่ต้องแบกเมื่อวานไว้ข้างใน แค่รู้ทันใจก็บางเบาแค่ตอนนี้แค่ลมหายใจนี้แค่ตอนนี้ก็พอแล้วจริงๆกังวลกับคำว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่เป็นดังใจ ใจเลยเผลอสร้างเรื่องไกลๆเกินสิ่งที่ทำได้จริง ถามตัวเองว่าตอนนี้ต้องทำอะไรไรที่อยู่ตรงหน้าเดียวนี้นี่คือจุดที่เราควร มีสติแล้วค่อยเดินไปวันนี้แค่วันนี้ที่มีอยู่ในมือที่ยังรู้สึกถึงลมหายใจไม่ต้องแบกเมื่อวานไว้ข้างใน แค่รู้ทันใจก็บางเบาแค่ตอนนี้แค่ลมหายใจนี้แค่ตอนนี้ก็พอแล้วจริงๆ วันนี้แค่วันนี้ที่มีอยู่ในมือที่ยังรู้สึกถึงลมหายใจไม่ต้องแบกเมื่อวานไว้ข้างใน แค่รู้ทันใจก็บางเบาแค่ตอนนี้แค่ลมหายใจนี้แค่ตอนนี้ก็พอแล้วจริงๆวันนี้แค่วันนี้ที่มีอยู่ในมือที่ยังรู้สึกถึงลมหายใจไม่ต้องแบกเมื่อวานไว้ข้างใน แค่รู้ทันใจก็บางเบาแค่ตอนนี้แค่ลมหายใจนี้แค่ตอนนี้ก็พอแล้วจริงๆ